วันนี้ผมจะมาสอน ทำสอนลง mod redstone นะครับ เนี่ยครับ มาเริ่มกันเลย ขั้นแรก ออกมานี้ แล้วก็เข้าไปที่ดาวน์โหลด แล้วก็นี่ครับ Minecraft Pocket Redstone เดี๋ยวผมเข้าไปถอนการติดตั้งก่อน จะสอนลงแบบรายละเอียดเลย นี่ การติดตั้ง ตกลง แล้วก็ ออกมา เข้าไปที่ดาวน์โหลด <coughs> นี่ แล้วก็ติดตั้ง เสร็จสิ้นนะ มันเปิดไม่ได้ ก็ออกมา แล้วเข้าไปที่ Block Launcher Pro มันก็จะอยู่นั่นครับ แล้วก็นี่ครับ วางกลางนี้ อันนี้เปิดไว้นะครับ ห้ามปิดนะ เปิดมันจะใช้ไม่ได้แล้วก็มาดู ทางนี้ขึ้นนี้ก็ใช้ได้แล้ว งั้นผมมาสอนเพิ่มเติมเลยนะครับ <coughs> ครับ <coughs> ได้แล้ว ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ